สวัสดีครับ วันนี้ตาก็มาซ่อมโรงสีให้ลูกนะครับ มาซ่อมโรงสีเนาะ โรงสีตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เดี๋ยวกลับกล้องนะครับ มันไม่ได้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ แต่มาเอายางคาดข้าวเอาเลยแต่ ไปไหนแล้ววะ ฮะ แต่ไปไหนแล้วเนาะ แต่ไปไหนแล้วแต่ มาจับยางคาดข้าวเอาแน่ ว่าเอายางคาดข้าว ยกยางคาดข้าวอ่ะ เดี๋ยวพ่อยกขึ้น
มันอยู่ที่เดิม มันอยู่ที่เดิม
เอา มันอยู่หั่นแล้ว มันตกอยู่ใน มันตกอยู่ไหน นี่บอก
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เทออกมาได้แล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว
ออกละ
ยัง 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 ยิงอยู่ เดี๋ยวพ่อเอาวาง
วางทางไหน
นะ
เทมาได้วะ
เดี๋ยว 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 อ่ะ พอ เอาไปสู้ตัวปัญหา เอาโชว์นะ เธอน่าจะซื้อยี่ห้อนี่นะ ยี่ห้อนั่นนะมันราคาแล้วมันเป็นน้อยๆให้เราเห็นจักได้ว่ามันเบิร์ดนะ ฝนซื้อมาเยอะ ผมบอกว่าซื้อตัวมันแพงมา เดี๋ยวอันตะข่ายเขาเดี๋ยวมันมีบูมบ่
มันมีบูมดอก
ค่ำๆมาไปมันคือเป็นลองๆเลย
มันก็มันเคยสอด มันเป็นเธอ
มันนี่นะ
เออ
มันวำเข้าไปเลย
เอาไปสิ
ส่วนซ่อม
นี่ มาอีกเอา
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เดี๋ยวเอามาจะลองใหม่ เอา หนึ่งสอง
เดี๋ยวหนึ่ง แล้วส่งลง
หมุน ตึ๊บ เอาหมุนลองในไปเลย หมุนครับคือนะเออเอา และเรียบร้อย น็อต
โอ้ยเนาะ ว่าเลยหมอหามด้วยเน้นพอ ทำนี้มาหมดเลยนะดึงยาง ท้อง โอ้ นี่คืออันได้ถ่ายปกกันกดไลค์เนี่ย ยกโปหน่อยยกโปหน่อย ยกโปหน่อยเดี๋ยวกดน้ำปกให้ โอ้โห สุดยอด ตาชานนี่ทำไมถึงแกเป็น ไม่ใช่ว่าแกอยู่ดีๆแกก็มาทำเป็นนะ สีข้าวมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วนี่นะ ระดับตำนานนี่พี่น้องเออ นี่ระดับตำนานนี่มันธรรมดาเลยนี่ สีข้าวลงสีสองเต่าพุ่นเด้ ไอ้เต่าเดียวเนาะสองหิน ลงสีเก่า ต่อไปจะซื้อยี่ห้อใหม่แล้วยางขัดข้าวนะ ไม่ได้เลย อันนี้มัน คือยี่ห้อนี่นี่ เวลามันขาดเนี่ยเวลามันจะหมดเนี่ย มันจะเหนียว แต่ยี่ห้อเก่าเนี่ย ยี่ห้อเก่าที่เคยใช้เนี่ย ยี่ห้อเก่าที่เคยใช้ใส่นอ นี่ อันนี้นี่ อันนี้ยี่ห้อเก่าที่เคยใช้นี่
เขาเรียกยางดิบนี่นะยางดิบ
เวลา นี่ พอมันหมดนี่ มันหมดมันจะขาดนี่อันนี้เราจะเห็นปุ๊บนี่ มันหูจักเรียกว่ายางขัดเขาเฮาสิเบิด แต่ตัวนั้นนี่ บาลา
มันเป็นยางดิบ
เดี๋ยวเข้าไปเลยเด้อ ไอ้มันเนี่ยอันนี้ยางขัดข้าวนี่ตัวอันนี้เขาเรียกว่ายางดิบใช่ไหมพ่อ
ใช่ยางดิบ
แพงแพงเด้ตัวนี้นะ
มันจะน่านเบิด
แพงเด้นี่
เป็นยางกระแทกข้าวเปลือก
ยางดิบ แต่ถ้าเป็นแบบนี้นี่เห็นไหมที่ซื้อมาใหม่นี่เห็นนี่ เนี่ย อันเนี้ย อันนี้คือ มันจะนั่นเลยนี่ คือมันจะเหนียวมันจะเข้าไปในร่องนั้นที่ซื้อมาเนี่ย จะซื้อมา4 เส้น ที่แรกว่าให้น้ำฝนซื้อมาอย่างดีเด้ออย่างดีเด้อยังเอาตัวนี้มาอีกอยู่ ให้แบบนี้จะดีแบบนี้คือยางดิบนี่จะดีนี่เห็นบอกมัน เวลามันหลุดมันอะไรมัน จะเห็นเลยจะเห็นว่าถ้ายางมันหมดเนี่ย ถ้ายางมันหมดปุ๊บเราจะรู้เลยแล้วเราจะเปลี่ยนก่อนจะได้ไม่ได้มายกเครื่องเลย เสียบ่ได้เสียเวลามายกเครื่องเลย มาแล้ว เขาจะไปนครพนม เขาจะไปหาซื้อของมาขาย
ไม่รู้หรอก
ตกมาแล้ว เอาไปคลิปหน่อยตาชาน
ครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ